สวัสดีค่ะย่าตาจากช่อง Boonta thasa thasa นะคะ วันนี้พามาชมดอกกาแฟนะคะ พันธุ์อะไรนี่ก็ไม่รู้นะ เอาต้นพันธุ์มาจากลาวใต้ ก็ประมาณ 6 ปีนะคะ 5-6 ปีนี่แหละนะ ก็มาปลูก ก็เป็นดอกทุกปีนะคะ ติดลูกมั่งไม่ติดลูกมั่ง ที่ปลูกก็ไม่ได้หวังผลมากมายนะคะ ปลูกไว้เพื่อประดับหรือว่าปลูกทดลองดูว่าเขาจะได้ผลไหมนะคะ อันนี้ตั้งแต่ฝนหมดฝนมาก็ไม่ได้รดน้ำเลย เขาก็ไม่มีดอกนะคะ ก็เพิ่งจะมารดน้ำเมื่อ3วันก่อนนะ พอได้น้ำเขาก็เริ่มแตกเลยนะคะ แตกดอกออกมาเลย ใบก็จะร่วงลงนะคะ ใบไหนที่แก่เขาร่วงลง แล้วตามข้อใบนี่ก็จะมีดอกออกมาแทบทุกข้อเลยนะคะ อันนี้ย่าคิดว่าถ้าหากว่าเรารดน้ำตลอดนี่คงจะติดผลนะ เพราะว่าในช่วงฝนเขาก็มีติดผลอยู่บ้างเหมือนกันนะ ผลส่วนมากก็จะรีบนะ ก็เต็มไม่เท่าไหร่ เพราะว่าน้ำไม่สม่ำเสมอเนี่ย อย่างตัวนี้นะคะ ตามข้อของต้นของเขาเนี่ย เขาจะมีดอกหมดเลย ตอนนี้ยังไม่บานนะคะ ดอกยังไม่บาน ย่าคิดว่าอีก2วันนะคะ คงจะบาน นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะคะเนี่ยสำหรับต้นนี้ใบไม่ค่อยร่วงเท่าไหร่นะ ก็เพิ่งจะรดน้ำรดหลังจากต้นเมื่อกี้นี้นะคะเนี่ยก็เลยเพิ่งจะแตกดอกออกมาบ้างนะ ข้อบางข้อก็ยังไม่แตก บางข้อก็แตกดอกออกมาเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย ถ้าหากว่าเรารดน้ำสม่ำเสมอเขาก็คงจะติดผลให้เราได้นะ สังเกตว่ากาแฟเนี่ยจะชอบร่มรำไรนะคะ แล้วก็ความชื้นสูงนะ ไม่ขาดน้ำไม่ได้เนี่ย อย่างนี้อย่างต้นนี้นะคะเนี่ยก็คือไม่ได้รดน้ำเลย เพิ่งจะมารดเมื่อ 2-3 วันนี้เองนะ ก็พอรดแล้วดอกเขาก็แตกออกมาเลย ก็คงจะต้องรดต่อเนื่องแล้วนะคะ เพื่อจะให้เขาติดผลว่าเขาจะติดเยอะไหมนะเนี่ยอย่างต้นนี้นี่รดทีหลังนะคะ รดเมื่อ2วันเองนะคะเนี่ย ก็ไปดูต้นไม้ต้นอื่นนะคะ ที่เขาเป็นดอก อันนี้ก็กุหลาบนะคะ เป็นกุหลาบที่ย่าเอามาปลูกไว้ก็หลายปีแล้วนะ เพิ่งรดดอกนะคะ เนี่ยกำลังสวยเลย ตัวนี้นี่เป็นกุหลาบเถานะคะนี่ก็ออกดอกมาเรื่อยๆนะคะ ก็ไม่ค่อยได้เอาใจใส่สักเท่าไหร่ นานๆทีรดน้ำนะ นานๆทีใส่ปุ๋ย อันนี้เขาก็ออกดอกแล้วก็ร่วง และนี่ก็เป็นดอกใหม่ของเขานะ ก็มีอยู่ประมาณ 5-6 ดอกนะคะ จากกุหลาบก็ยังมีกล้วยไม้นะคะ เนี่ยตระกูลช้างนะคะ ก็มีช้างกะช้างแดงปีนี้ไม่เห็นออกดอกยังไม่ออกนะคะ แล้วต้นกล้วยไม้ย่าก็ตายไปเยอะแล้วด้วยนะคะสำหรับปีนี้นี่ วันนี้ก็เอาดอกต่างๆสวยๆมาให้ชมกันนะคะ ก็พบกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ